หมู่บ้านก่อน
ชนหมู่บ้านสามแยกหมู่บ้านเลี้ยวขวา
เดี๋ยวขวาไปขวานู่นนะ
นี่ครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาบ้านไร่ภูสายน้ำนะครับ
พี่สราวุธสุดหล่อไปทางไหนเนี่ย
โอ้แน่นอนเลยสวัสดียินดีต้อนรับ
โอ้ ย โอ้ย
โอ้เยี่ยมเลย
คิดคิดถึง
โอ้คิดถึงโอ้โหสุดยอดมาก
ไปอยู่ตรงไปอยู่จอดตรงไหนดี
ไปไปเขาเข้าไปข้างในเลยนะไปไปเดี๋ยว้พี่ไป
โอ นี่ โอ้สุดยอดแล้วนะครับ
ดีใจมากเลยขอบคุณที่มาเยี่ยม ดีใจแล้วเนี่ยดีใจมากครับ
ครับครับ
เลยพี่กับผม
เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะนี่ผมก็พอกันแหละ
แล้วก็เพื่อนเรา
เนี่ย
เออ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เออเจ้าของเออเจ้าของแมคโครจะมาทำร่องสวนให้ ปลูกต้นไม้ เราชอบปลูกป่าอยู่แล้ว โอ้
เดี๋ยวนี้เย็นเนาะตรงเนี้ยเนาะ
หนาวเยือกเลย หนาวเพราะว่า
โอ้มีปลาด้วยเนี่ยนะ
นี่ดิลงมานี่นี่ลงมา
เอาหัวเอาหัวอาหารลงว่านดูดิ หลากหลายปลา ไม่ได้มาเกือบปีแล้ววะ <laughs> เนี่ย ก่อนโควิด ตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้องพักนะครับ ทำเอาไว้คล้ายๆเหมือนรีสอร์ท แต่ว่ายังไม่เป็นทางการนะครับ <laughs> โอ้โห มีไม้ มีไม้แว่นด้วย เต็มเลย ไม้แว่น เอาไว้ไปทำเฟอร์นิเจอร์เนาะ อันนี้บ่อน้ำนะครับ เดินไปก่อนเดินไปก่อนเดี๋ยวก็ถ่ายมันถึงจะได้บรรยากาศเออ โอ้โห ถ่ายตรงนี้เห็น ข้าวเนี่ย ถ่ายบรรยากาศต้นกล้วยไม้ต้นนี้ เย็นดีเย็นดี ถ่าย
นี่ไง มีนกแก้วมาขอหนึ่งตัว
ถ่ายเดี๋ยวทำท่า น้ำแล้วตรงนี้ โอเค
ถ่ายภาพไว้ผมจะภาพเป็นเขาจะเอาใจ
ไปกันต่อเลยครับท่านผู้ชมครับ ถ้าโชคดีอาจจะได้เจอนกเป็ดน้ำนะครับ
มี มีอันนี้โต๊ะหิน
บริเวณกว้างขวางมากครับ
กวางขวาง
ตรงนี้ครับนี่ อันนี้ล้างเอาไว้ใส่ได้หัวครับยากหลังมาลง หัวเข้ามาที่ผมเนี่ย เย็น <laughs>
อย่างเงี้ยมันไม่ต้อง มีมีอย่างนี้ เราขึ้น คือเราต้อง
ดูมะขามป้อมเนี่ยมะขามป้อมน่าจะเก็บจากไหนเนี่ย ใช่ไหม
ในป่าใช่ไหม
เออ
อู้ทำไมมันอ้อมป้อม
<laughs> มะขามป้อม
นี่ครับ อันนี้ก็ขายได้นะเนี่ย
ไม่ได้กินนานแล้ว
โอ้ยอันนี้แพงกิโลละกี่ร้อยไม่รู้เนี่ย
ในใน
อันนี้ของธรรมชาติเนี่ยไม่ได้ปลูกเนี่ย
นั่นเด็ก นี่ถ้าเกิดเป็นคนที่ว่า ว่าขายเขาขายในแบบว่าเขาขายอาหารจีนเนี่ย เขาก็ขายแบบ แต่สูงถึง ที่เราเป็นไม่ได้เลย
โอ้ยคนเรามันจะเหมือนกันได้ยังไง
ต้องบอก
ใช่บอก อ้อมไปก็จะเห็น
อืมอืมนั่นน่ะเกิดขึ้นนะเนี่ย
เร็วเร็ว เอาเร็วเร็ว
เองเลย
<laughs>
เร็วเร็ว เข้าบ้านเร็วเร็ว
เอาไล่งัวไล่งัว
เข้าบ้านไปบ้านจัดการเร็ว
ไล่งัว
บ้านบ้านเร็ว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  ไปลูกเข้าบ้านเร็ว
ชื่อคือแมวอยู่บ้านเนี่ยแมวอยู่บ้านก็ชื่อมอนนี่แหละ
นะ ไปมอดจัดการลูกจัดการเร็วไปเร็วจัดการเขาเลย บรรยากาศในไร่นะครับ ฟาร์ม ที่ช่วง ตะวันกำลังจะตกดินนะครับก็บรรยากาศของ ธรรมชาติแล้วก็ป่า นะ
<laughs> ใช่
เห็นเขาบอกว่าอะไรนะอิสระบนยอดหญ้าดีกว่าเป็นขี้ข้าในห้องแอร์
อืม
เราชอบอิสระ เราทำในสิ่งที่เราชอบแล้วก็ไม่เป็นโทษใคร
คน สมัยนี้ถ้าไม่รวย มีไม่ได้นะทีขนาดนี้
<laughs>
สมัยนี้นะใช่ไหม
เรา ไม่รู้เราคิดว่าหนึ่งมันอยู่อยู่ที่ใจชอบด้วย
ใช่
ใจชอบแล้วเราก็ทำในสิ่งที่เรา เราชอบให้ดีเราคิดอย่างนั้นนะ นะครับแล้วก็ให้มันเป็นประโยชน์ต่อคนรุ่นหลัง แล้วมันก็จะทำให้คนรุ่นหลังเขาได้มาเห็น เพราะธรรมชาติเดี๋ยวนี้หาดูได้ยาก ส่วนมากมีแต่คนทำลาย
ใช่
ไม่ได้มีคนรักษา
ใช่ ทั้งเผาป่าทั้ง
ใช่
ไฟทั้งอะไรต่ออะไรไม่เคย
ไม่เคยรัก
เนี่ยเห็นต้นไม้เพียบๆอย่างนี้ชอบชอบ
หนึ่งเคมีก็เอามาใช้เยอะใช่ไหม
ใช่
เป็นโทษต่อตัวเองอีกแทนที่ว่าเราจะ
<coughs>
จะดูแลสุขภาพตัวเราเองแต่ว่าเรากลับมาทำลายสุขภาพตัวเราเองแล้วก็สิ่งแวดล้อม ด้วย ป่าเนี่ยสำคัญสุดแล้วนะครับแหล่งอาหารก็อยู่ในป่า นะครับ อากาศดีๆ นะครับ ทุกวันนี้ถ้าใช้ก็คือใช้ธรรมชาติบำบัดกันแล้วทุกวันนี้นะครับปัญหาในสังคมมันวุ่นวายอยู่แล้ว ถ้าเราอยู่แบบนี้มันเงียบสงบแล้วก็มีความสุข พออยู่พอกินตามศาสตร์ที่พระองค์ท่านแนะนำไว้ดีที่สุดแล้ว ถ้าคนเอามาใช้เป็นเนาะ นะครับ พึ่งกัน นะครับ เราพึ่งป่าป่าเขาพึ่งเรา นะครับ
สีฟ้ากำลังสวยเลย แฟตขึ้นมาได้ไงเหรอ ไม่ได้เปิดนะเนี่ย
อืม
เราถ่ายเมื่อกี้